สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมา ปลูกหน่อตอนนะครับที่ ชำไว้หรือว่าอนุบาลไว้ในกระถาง ต้นนี้นะครับเป็นสายพันธุ์ เวทหารนะครับเป็นหน่อตอนนะครับ ถ้าปลูกลงในกระถางไม่ใหญ่นะครับ แต่หน่อนี้ก็เป็นหน่อเล็กนะครับในช่วงที่ตอนนะครับ รากออกมาน้อยนะครับก็ทำให้ หน่อนะครับหน่อตอนที่ นำมาปลูกหรือว่าอนุบาลไว้ในกระถางนะครับทำให้โตช้านะครับ ก็จะนำมาปลูก ลงดินเลยนะครับ เป็นหลุมเก่านะครับ เป็นหลุมเก่าของ ต้นที่มีปัญหานะครับ มีปัญหา ช่วงนะครับรากตรงกลางนะครับ โคนลำต้นนะครับติดเชื้อรานะครับทำให้ต้นตายขาวนะครับ ก็เลยลงคลิปไป แล้วนะครับเมื่อหลายวันก่อนนะครับ ต้นนี้นะครับ ยอดตายขาวนะครับขุดออก แล้วก็นำต้นใหม่นะครับ มาปลูกไว้แทนนะครับหลุมเดิมนะครับ แต่หลุมเดิมนะครับก็ควรจะขุดขึ้นมาตากแดดไว้นะครับประมาณสัก3 วันนะครับประมาณ3 วันนะครับ ขึ้นมาตากแดดไว้3 วันแล้วก็เอาดินที่ตากแดดนะครับ ลงหลุมไว้แทนนะครับ ตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับตากแดดไว้นะครับรอบๆหลุมนะครับ แล้วก็เอา ดินนะครับที่ตากแดด ลงไปในหลุมนะครับ ก็มาดูนะครับว่า จะใส่อะไรบ้างนะครับ ลงไปในหลุมนะครับ หลุมเก่านะครับ ที่จะนำต้นใหม่มาปลูกนะครับแต่เป็นหน่อตอนนะครับ มีนะครับหนึ่งนะครับ ขี้เถ้านะครับ ขี้เถ้า นะครับก่อนหน้านี้ก็ ใส่ มูลไก่นะครับมูลไก่แกบหมักลงไปนะครับ ในก้นหลุมแล้วนะครับผสมกับดินนะครับ นี่ก็มาใส่ขั้นตอนที่2นะครับ คือเหนือจาก หลุมขึ้นมานะครับท่านผู้ชมนะครับก็อาจจะต่ำลงไประดับหน้าดินนะครับก็ประมาณสัก30 เซนนะครับก็จะมาใส่มูลไก่นะครับ อันนี้เป็นมูลไก่ไข่หมักนะครับตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะครับ เป็นมูลไก่ไข่หมักนะครับไม่มีแกลบนะครับท่านผู้ชมนะครับ ใส่ลงไปในหลุมนะครับ ก็ใส่ประมาณ2ถังนะครับ เพราะว่าหลุมนี้ก็ ใส่ปุ๋ยเยอะนะครับ เตรียมหลุมก่อนปลูกในช่วง ปีก่อนๆนะครับก่อนที่จะนำต้นนั้นมาปลูกนะครับ ตรงนี้ใส่ ขี้เถ้านะครับ ขี้เถ้านี้จะมีฝุ่นเยอะหน่อยนะครับท่านผู้ชม ครับก็ต้องใส่แมสนะครับในการทำงานนะครับ เพราะละอองฝุ่นนี้ก็เป็นอันตรายต่อปอดนะครับท่านผู้ชม ครับก็ต้อง ใส่แมสนะครับ ป้องกันฝุ่นนะครับ ที่จะเข้าไปในปอดนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ คลุกเคล้านะครับให้เข้ากับ ดินในหลุมนะครับ ฝุ่นเยอะนะครับ แล้วก็ขุดเป็นหลุมนะครับ ให้พอดีกับ ดินในกระถางนะครับต้นใหม่ที่จะนำมาปลูกนะครับ ก็จะให้ลึกนะครับ ตรงปากหลุมนะครับ ก็จะให้ สูงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ สูงกว่าระดับแนวพื้นดินประมาณ5เซนนะครับ ประมาณ5เซนนะครับ ในการเอาต้นนะครับออกจากกระถางนะครับ ก็ไม่ยากนะครับก็ไม่ยาก นะครับ ใช้วิธีการเคาะนะครับ อย่าดึงแรงนะครับแล้ว เบ้าแตกนะครับ ก็ค่อยขยับนะครับ แตกเกือบครึ่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มาดูระบบรากใกล้ๆนะครับ ระบบราก ของหน่อตอนนะครับ ระบบรากจะอยู่ที่ ก้นกระถางหรือว่า ก้นถังเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ชำไว้ปีเศษนะครับ ระบบรากก็ออกมา ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ จะอยู่ ด้านล่างนะครับ ของโคนต้นนะครับหรือว่าโคนหน่อนะครับ ก็เบ้าแตก เป็นบางส่วนนะครับ1 ใน 3ก็ คงไม่เป็นไรนะครับแต่แค่นี้เองนะครับ น่าจะติดนะครับ คงไม่ตายนะครับ ก็ตั้งหน่อให้ตรงนะครับ ขอมาให้เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ก็พอได้ระดับแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ เราก็จะเทนะครับ ยานะครับ ป้องกันและกำจัดเชื้อรานะครับ และก็ตามด้วยนะครับตามด้วย ยา ป้องกันและกำจัดด้วงนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เทราดนะครับ ด้านบนนะครับ ไปด้านล่างเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ ราดด้วยน้ำยานะครับป้องกัน ด้วงนะครับพวกแมลงพวกด้วงพวก แมลงที่อยู่ในดินนะครับหนอนอยู่ในดินนะครับ ก็ใช้นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ใส่ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะครับ ครับสาเหตุที่ต้องใส่นะครับเพราะว่าเป็นหลุมเก่านะครับ เป็นหลุมเก่านะครับที่มีปัญหาเรื่อง รานะครับ เพราะระบบรากนะครับ อยู่ใจกลางของหน่อนะครับหน่อนะครับคุณผู้ชม ติดเชื้อรานะครับ ทำให้ต้นนั้น ยอดตายขาวนะครับ จำเป็นต้องใส่นะครับ ยานะครับยา ป้องกันนะครับ ทั้งเชื้อราในดินนะครับแล้วก็ แมลงนะครับ ที่อยู่ในดินนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ราดเฉพาะในหลุมนะครับ รอบๆโคนลำต้น หรือว่าโคนของหน่อนะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็เอาดินนะครับที่ขุดขึ้นมานะครับ ที่ผสมกับ ปุ๋ยคอกนะครับเอาลงไปในหลุมนะครับ ก็ไม่แน่นมากนะครับ ก็ไม่แน่นมากนะครับ ครับท่านผู้ชมจะเห็นนะครับใบนะครับ ที่แห้งนะครับแล้วก็ ติดเชื้อราน้ำค้างนะครับเราก็ตัดออกเลยนะครับ ก็ตัดออกเลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็รดน้ำ ยานะครับ ตรงบาดแผลนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็รดด้วยน้ำนะครับชม ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็ รดน้ำนะครับ ทำเป็นร่อง รอบๆโคนของหน่อนะครับท่านผู้ชม เพื่อให้น้ำนะครับ ไม่ไหลไป ที่อื่นหรือว่าออก ไปด้านข้างนะครับ เพราะว่าโลบรากก็จะ อยู่ใกล้ๆกับโคนของหน่อนะครับ ก็ยังไม่ได้ออกมาหากินไกลนะครับก็ต้องผ่านไป2 เดือนก่อนนะครับ ค่อยขยาย ร่องน้ำนะครับท่านผู้ชม รอบๆโคนของหน่อนะครับ ก็ถือเป็นการเสร็จสิ้นนะครับในการปลูกหน่อ ตอนนะครับหรือว่าปลูกต้นใหม่นะครับ ที่อนุบาลไว้ในกระถางนะครับ มาปลูกที่หลุมเดิมนะครับที่มีปัญหาเรื่อง เชื้อรานะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ต้อง ใส่นะครับน้ำยาป้องกันเชื้อรานะครับแล้วก็ป้องกัน แมลงนะครับประเภทด้วงนะครับ ตัวแมลงตัวหนอนที่อยู่ในดินนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ในอนาคตนะครับมีปัญหานะครับเรื่อง รานะครับแมลงที่อยู่ในดินนะครับ เป็นหลุมเก่าก็ต้องอันนี้หน่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ต้องทำดีกว่านะครับการป้องกัน ดีกว่าต้น ที่ปลูกหลุมใหม่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมก็จะปลูกต้น นะครับต้นอินทผลัมไม่ว่าจะเป็นหน่อตอน หรือว่าหน่อชำนะครับหรือว่า ต้นที่อนุบาลกระถางนะครับ ที่ออกจากแคปซูลนะครับมาอนุบาลไว้ 4-5 เดือนหรือ 1 ปีนะครับ ก็ทำ แบบนี้ได้นะครับทำตามได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ อาจจะแตกต่างจาก หลุมใหม่นะครับอันนี้เป็นหลุมเก่านะครับท่านผู้ชมนะครับก็จะทำให้ต้นนั้นมีปัญหาเรื่องโรคนะครับโดยเฉพาะเชื้อรานะครับ แล้วก็แมลง หนอนเสี้ยนดินนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ นี่ก็มีปัญหาก็ต้องตัดออกอีกนะครับ ว่าเริ่มนะครับลาน้ำค้างนะครับ ก็จะมีปัญหานะครับ ทำให้ต้นนั้นโทรมนะครับแต่ไม่ทำให้ต้นตายนะครับ ลาน้ำค้างหรือราสนิมนะครับท่านผู้ชมนะครับ